นะครับ อินทิเกรตวงเล็บ สอง เอ็กซ์ บวก สาม ส่วนด้วย x บวก สอง dx อ่าข้อนี้เนี่ยนะถ้าถ้าเกิดว่าเราดูตัวส่วนเนี่ยปกติแล้วเราจะเลือกตัวส่วนไปเป็นตัวเทียบในการอินทิเกรตแต่เผอิญว่า x บวก สอง ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นตัวเทียบแล้วเนี่ยเราจะต้อง diff พอเรา diff ออกมาเนี่ยมันจะได้หนึ่งซึ่งมันไม่สามารถตัดกับตัวเศษได้ นะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เทคนิคอย่างอื่นนะ เทคนิคอย่างอื่นก็คือเราจะต้องเอามันไป ทำการ หารยาวเพื่อให้มันเป็นจำนวนคละก่อนนะเพื่อให้เป็นจำนวนคละ อ่ะทีนี้วิธีการหารยาวนะก็ถือว่าทบทวนไปในตัวนะ ตัวตั้งนะตัวตั้งก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก สาม ตัวหารก็คือ x บวก สอง อ่ะ วิธีการหารยาวนะ หนึ่ง ให้เอากำลังนะให้เอาพจน์แรกนะให้เอาพจน์แรก ให้เอาพจน์แรกมาตั้งนะก็คือ สอง เอ็กซ์ แล้วหารด้วย กำลังสูงสุดของตัวหารก็คือ x นะหารกันก็จะได้สอง นะเราจะได้สอง ก็เอาสองเนี่ย นะขึ้นมาเป็นผลลัพธ์นะ แล้วเราทำการคูณ นะคูณ กับตัวหารแล้วก็เอาลงมาเป็นตัวลบนะ ก็จะได้เป็น สองคูณ x ได้ สอง เอ็กซ์ สองคูณกับบวกสองได้บวกสี่แล้วทำการลบกัน นะแต่แต่ลบกันจะต้องลบแบบพหุนามนะก็คือ อ่า นะลบแบบนี้นะก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก สาม ลบกับ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ นะเพราะนั้นเราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม เอาลบคูณเข้าไปข้างหลังนะ ลบคูณกับ สอง เอ็กซ์ ได้ลบ สอง เอ็กซ์ ลบคูณบวกได้ลบสี่นะ เพราะนั้นลบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้ สอง เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ หายไปนะบวกสามลบสี่ได้ลบหนึ่ง ไอ้ตัวลบหนึ่งเนี่ยนะ มันก็คือผลลบตรงนี้นะได้ลบหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งลบหนึ่งตัวนี้มันคือเศษนะเศษจากการหารนั่นเองนะ ไอ้ตัวสองตัวนี้คือผลลัพธ์ นะผลลัพธ์ ตัวส่วนนะตัวส่วนไอ้ตัวนี้มันคือตัวส่วน นะตัวส่วน เพราะนั้นเวลาเราเอาไปเขียนเป็นจำนวนคละเนี่ย เราก็จะได้เป็น จากโจทย์นะจากโจทย์ จากโจทย์นะ จากโจทย์ โจทย์ก็จะได้เป็น อินทิเกรต สอง x บวกสามส่วนด้วย x บวกสองนะ dx เนี่ย นะก็จะได้เป็น อินทิเกรต เราจะได้ผลลัพธ์ก็คือเลขสอง นะผลลัพธ์คือเลขสอง บวกอยู่กับ เศษลบหนึ่งนะเศษก็คือลบหนึ่ง นะลบหนึ่ง ส่วนด้วย เศษก็คือลบหนึ่งนะ ส่วนด้วยอะไรเอ่ยส่วนด้วยตัวหารก็คือ x บวก
X บวกสอง
สองนะ dx นะ แต่นี้เราก็จัดรูปให้มันสำเร็จซะก่อนนะคืออินทิเกรตสอง ลบกับนะบวกคูณลบได้ลบนะบวกคูณลบได้ลบ ลบกับเศษหนึ่งส่วนด้วย x บวกสอง นะ dx จากนั้นให้เราแจกอินทิเกรตเข้าไปนะแจกอินทิเกรตเข้าไป ก็จะได้เป็น อินทิเกรตนะดึงสองออกมาเลยนะ dx พจน์แรกนะพจน์แรกตรงนี้ ลบกับ อินทิเกรตหนึ่งส่วนด้วย x บวกสอง dx ก็จะได้เป็น พจน์แรกนะจะได้สองอินทิเกรต dx ก็ได้ สอง x อ่าอินทิเกรต dx ก็ได้ x นะครับลบกับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วน u นั่นเองนะให้เราอินทิเกรตเทียบกับ x บวกสองเลยนะ x บวกสอง d วงเล็บ นะ d วงเล็บ x บวกสองแล้วให้เรา diff นะ diff x ก็ได้อะไร นะ diff x ได้หนึ่งนะ diff บวกสองได้ศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือเลขหนึ่งนั่นเองนะ จากสูตรนะ จากสูตรหนึ่งส่วน u นั่นนั่นเองนะก็คือเป็นสูตรหนึ่งส่วน u นั่นแหละนะก็คืออ่าอินทิเกรตหนึ่งส่วน u du เนี่ยก็จะได้เป็น อ่า ln u บวก c อ่าเราก็อินทิเกรตตามนี้แหละนะตามสูตรเป๊ะเลย นะ อ่าพจน์แรกก็จะเป็น สอง x ลบกับ อินทิเกรตหนึ่งส่วน x บวกสองก็จะได้ ln x บวกสอง บวกกับ ค่าคงที่สี่นะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจอโจทย์แบบนี้เนี่ย นะให้เราทำการ หารยาวเพื่อให้มันเป็นจำนวนคละซะก่อนนะแล้วเราถึงจะเอาไปทำการอินทิเกรตนะก็จะสามารถอินทิเกรตได้ง่ายมากๆนะครับ นะก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ